เคสนี้นะคะเขามีอาการปวดหลังช่วงล่างนะคะ บั้นเอวสลักเพชรนะคะ ร้าวลงขาด้านนอกนะคะ คือเส้นนี้นะคะ ที่เรากำลังนวดย้ำอยู่นะคะ เราได้ทำการนวดคลายเส้นชิดกระดูกหลังเรียบร้อยแล้วนะคะ คลายสลักเพชร บริเวณบั้นเอวทั้งหมดแล้วนะคะ เราก็จะมานวดย้ำเส้นนี้นะคะ ที่เขาปวดร้าวลงมานะคะ บางครั้งนะคะจะชามาถึงปลายนิ้วก้อยนิ้วนางเลยนะคะ อาการปวดแบบนี้นะคะ ก็มักจะเป็นข้างใดข้างหนึ่งนะคะ แต่เราจะทำการนวดคลายทั้งสองข้างเลยนะคะ หลังจากที่เรานวด ข้างนี้แล้วเราก็จะไปทำการนวดอีกข้างหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะทำท่า ดัดยืดเหยียดนะคะ เพื่อคลายสลักเพชรหลังช่วงล่างนะคะ แล้วก็กล้ามเนื้อต้นขานะคะ ก็มีท่าดัดยืดเหยียดนะคะ มากมายนะคะ ที่เราจะนำมาใช้ในการนวดนะคะ เหมือนที่เราเคยทำคลิปแนะนำไว้หลายๆคลิปเนาะ ก็จะทำให้อาการปวดสลักเพชรร้าวลงขานะคะ ดีขึ้นมากๆเลย